โอเค อยู่ใน เออสามเกมฟรีในเกม Roblox เหมือนเดิม กับ เอ็น พี ซี What the fuck เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวโอเค มันมีเสียงปะ เปิดนิดเดียวก็พอ เมื่อกี้อะไรเอ้ยมีปุ่มลองกดปุ่มสิ เอ้ย เอ้ยเงิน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 เก็บมาก่อน ผมขอเก็บเงิน
บาท บาทก็พอกัน
อ้าวไม่เอ้า เอา เอา เอาอะไรเนี้ย อะไรน่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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  มันไม่คุ้นเลยนะ อืม อ่ะท่านผู้ชมจับตรงนี้นะไม่มีอะไร เดี๋ยวพอเข้าตรงนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ทีเจกินข้าวขาหมูไหม
ไม่เอาไข่เจียว
ที่ไม่มีไข่อ่ะ
What
นิ่มๆอ่ะ
แมว
เคยกินอ่ะ
What is Among Us? Among Us. โอ้ย Among Us the คน Among Us เอ้ย Among Us โอ้ตุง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  ตุงตุง ปอมปอมเอา ยังไม่อยากตอนนี้
อันนี้หิวยัง
<gasps> ยัง โอเคกับโลกเดิม ปืน เออความเป็นจริงแอบเล่นเลยนะแต่ เดี๋ยวผมจะให้ดูฉากจบนะ ฉากจบนี้เฮ้ย
Hey, my gun!
ไม่ <laughs> เขายิงเรายิงเขานั่นเอง ปืนเลยปืนแบะ โอ้ย ดูดิ ปะจิปะจิ จูปิจูปะจิปะจิปะจิ จิบท มันเลยจะแสดงแอดโอ้ยมาเริ่มเกมใหม่เลยอ่ะอือ รู้ไหมมัน มีฉากจบแซน
A gun!
ด้วย
Give me the freaking gun!
เดี๋ยวผมไม่ดูฉากจบแซนผมจำได้มันอยู่ ไหน
What the heck? I can't pick it up.
นี่มันจะได้ดีนะครับฉากจบแซน ให้เรามาอ่านป้ายตรงนี้ก่อนนะครับห้ามกด Y Y D P เอ่อ Y Y สักอย่าง ดูนะครับถ้าเรากด ถ้าเรากด Y Y D P เอ่อ Y Y สักอย่าง มันจะเป็นฉากจบแซนนะคะอันเนี้ย อันนี้ไม่ได้สปอยนะแค่บอกเฉยๆ หาไม่เจอ Y Y เอ้ย
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อวานนะคุณตอนประมาณเกือบเกือบเที่ยงอะค่ะแล้วคลิปนี้เพจอยากดังจากก็มีคนอาสาเนี่ยเอามาโพสต์เอาไว้
จุนลิงจินยืน
โอ้ยมอเตอร์ไซค์รูขนาดนี้ไม่ได้ยังดันขึ้นมาอีกคลิปนี้คงชัดเจนแหละว่าใครผิดใครถูก
อ๋อ
ก็โพสต์
เจอ
ก็คือใน เฟซบุ๊ก ที่ใช้ชื่อ
อ๋อ
ล่าเนี่ยนะคะก็บอกข้อความบอกว่าช่วยดูหน่อยนะคะวิดีโอจากกล้องหน้ารถค่ะเขาเรียกว่าอุบัติเหตุหรือจงใจคะเห็นแล้วสงสารน้องแกร็บจัง
ไม่ใช่ เทมาหนึ่งสอง
เพิ่งสดๆร้อนๆเลยแถวรัชโยธินน้อง
เอาหาย
หลักฐานเนี่ยเห็นคลิปนี้นำไปเป็นหลักฐานได้เลยนะว่า รถมันชะลอตัวพอดีเลยนะคุณ
เคมัน
จริงๆ
ก็จะแซงโผล่ตรงนี้
หน้าบ้านบอกพี่เอา
เดี๋ยวปิดไปแล้วก็ไม่ดู อู้ it's really I sure ซอมบี้ อะไรกันครับเนี่ย เอ็มอ๋อนี่เลโก้
แค่เราเนี่ยก็ไปได้
อันนี้ฉากจบแซน อีกฉากจบหนึ่งเราต้องพิมพ์ The Boy ลาวานแต่ขี้เกียจพิมพ์ อ่ะแล้วก็กดตรงนี้
Get to the
เข้าเร็ว มีตัวประหลาดมีตัวประหลาดเร็วเข้าเร็ว
รถมอเตอร์ไซค์ตัวเองต้องซ่อมอีกแล้วคุณรู้ไหมเนี่ยรถแต่ละคันเนี่ย
เอาไว้เดียวนะสิ
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่นะคะเนี่ย บี เอ็ม ไม่ใช่หลักพันแน่นอนจ้ะใช่ค่ะ อ่ะระวังหน่อยอย่ามุดเลยนะคะ
ถ้าเราออกจากกัน
เรื่องนี้กันหน่อยเอามาเป็นอุทาหรณ์
A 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 A.
เอ้ย เอ้ยเพลงติดแล้วก็สิทธิ์หรือเปล่าเนี่ย ปิดปิดปิดเดี๋ยวเพลงติดลิขสิทธิ์โอ้ my gosh เราปิด แง่ แล้วฉากจบมันดูตรงไหนอ่ะเฮ้อยากจบมันดูตรงไหนน้องอยากจบมันดูตรงไหน เดี๋ยวให้ดูจากจบมัน <laughs> ชอบเมื่อกี้ อยากจบมันดูตรงไหนโอเคปะ รอรอรออยากจบ ตรงนี้
คุณนัทนันรถบรรทุกไม่
แล้วฉากจบตรงนี้นี่ฉากจบนี่ผมปลดล็อกฉากจบมาหลายอันเลย
ไม่รู้ว่ามันปลิวมาจากใคร
นี่ฉากจบแซน
หิวยังเลยจ๊ะ
โอเคจะหิวเร็ว
จะหิวแล้วเหรอจ๊ะ
โอ้ my god ได้ ไม่ครับ
ตรงข้ามที่อาจจะปลิว
จำไม่ได้ไหมครับต้องปลดล็อกยังไง
มันอาจจะแรงไหมทีนี้เขาตั้ง
เออฉากจบอืมน่าจะเข้าตรงนี้วะ
ฝั่งตรงข้ามเหมือนจะมีรถกระบะคันหนึ่งก็เหินลอยมาจากควายหลุดถนนเข้าคลิปอูสั้นมากแต่ต้องบอกเลยเต็มไปด้วยคอมเมนต์มากมาย
น่าจะเข้าเลยตรงนี้แล้วก็
แยกร่มเกล้ามุ่งหน้าไป
แล้วทำไงอีกเนี่ยจำไม่ได้แล้ว
อันตรายมากๆอันนี้เขาระบุแคปชั่น แบบนี้แฮชแท็กลูกเพจฝากมา ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นละค่ะเนี่ยตรงเนี้ยคือเจ้าของคลิปนี้เจ้าของรถด้วยกำลังจะขับรถผ่านใต้สะพานกลับรถตรงนี้เขาเป็นสะพาน
ไปไปไป เออไม่ได้ เขาตรงนี้ได้ เฮ้ย
มาแล้วมันมีไอ้แผ่นนี้แหละปลิวลงมาตกแล้วกระแทกเข้าที่รถของเขา
อู้ คลิปติดเหลือง
เจ้าตัวสันนิษฐานว่าอาจจะมาจากรถกระบะนะคะ
เฮ้ย นี่อะไร ฆ่าหมาเหรอ
จะบรรทุกของท้ายรถมา
มีศพหมาได้ไงเนี่ย
เจ้าตัวบอกไม่รู้หรอกว่าเป็นรถที่อยู่บนสะพานหรือรถกระบะฝั่งตรงข้ามกันแน่คอมเมนต์เพียบหลายคนบอกแหมอาจจะเป็นแผ่นสังกะสีนะคะจากรถที่อยู่บนสะพานหรือเปล่า
เฮ้ย นี่คุณฆ่าหมาเลยเนี่ย ผมไม่ได้ฆ่านะครับ แต่แต่ลุง แต่ไม่ใช่เดี๋ยว ไม่ได้ฆ่าหมาแต่
บางคนบอก
พ่อแม่ผม
เอาเป็นว่าขับรถแม้ว่าเราจะไม่ประมาท
แต่พ่อแม่ผมฆ่ามาเอง
ทีก็มีอะไรไม่คาดฝันแบบนี้นะคะ
อืมมีพิรุธนะมันอ่ะ
มีคอมเมนต์หนึ่งด้วยนะคะเขาบอกว่ามีการแคปภาพนิ่งส่ง
อ่านี่ก็จะเป็นน่าจะฉากจมน้ำท่วมนะแต่มันนานมากเลยการกดเนี่ย
เบาะแสให้ ว่าแผ่นปริศนา ปลิวมาจากรถกระบะคันสีดำคุณ
จึ๊บ
ที่ขับอยู่ในเลนฝั่งตรงข้ามที่เราวงสีแดงเอาไว้ให้
โอเค ฉากจมน่าจะเป็นฉากจมน้ำท่วมนะ
เขาบอกว่าอะไรรู้ไหมเห็นชัดเจนบอกแบบนี้ว่าตอนแรกหลายคนคิดว่ามันมาจากรถบนสะพานแต่พอดูคลิปวนไปวนมาซ้ำแล้วซ้ำอีกเดาว่ามาจากรถกระบะสีดำคันนี้ที่มัดของแล้วมัดไม่ดีก็เลยปลิวหล่นลงมาแบบนั้นค่ะ
เปิดทิ้งไว้มันก็จะท่วมนะ เอ้า เปิดตลอดสิ ทำอะไรผิดพลาดปะ
คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้หน่อยค่ะความคืบหน้าเนี่ยนะคะกรณีที่พ่อลูกเนี่ยไปก่อเหตุยิงจ่าน้อยเสียชีวิตหน้าบ้านเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะมีความคืบหน้าเพราะว่าพ่อลูกเนี่ยก็ให้ญาติแล้วก็ทนายเนี่ยพาไปมอบตัวเบื้องต้น
จะไม่ได้ โอ้ย โถส้วมเอานั่ง นั่งขี้หน่อย แกบด้วยนะ เฮ้ย ไปกินข้าวกัน
ดูกันหน่อย
ขี้ไม่ออกโอ้ยขี้ไม่ออกขี้ไม่ออก คนเอาไม่มีโอ้ขี้ไม่ออกอะ ว่าได้ เจ้าของบ้านบูขี้ใส่หน้าคุณนะครับอะไรนะ ขี้ใส่คีย์บอร์ดก็ได้เอาอะไรนะ อาด คีย์บอร์ดช้าซื้อมาตั้งหมื่นหนึ่ง กุ้งเลยนะ ถ้าจมมาอ๋อ เข้าใจแล้วจำได้แล้ว
โอ้โห เนี่ยคุณผู้ชม ได้ยินเสียงปืนแล้วก็ได้ยินเสียง
เข้าตรงบ้านนี้ก่อนนะ
ยิงยิงหัวยิงนะลูก
ก็เข้า
แบบนี้ค่ะ
น่าจะกดตรงนี้นะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะทั้งสองคนเนี่ยลงมาจากกระบะมิตซูบิชิไทรทันสี่ประตูสีดำแล้วก็รัวยิงใส่ลูกศรสีเขียวเนี่ยคือจ่าน้อยร้อยตรีคำนวณคุ้มวงอายุห้าสิบแปดปีนะคะแล้วจ่าน้อยพยายามอ่ะ
น่าจะกดตรงนี้นะ น่าจะกดตรงนี้หรอมั้ง ให้ เอ็นพี ซี เข้าไปด้วย ก็ถามคนนี้ เนี่ยมาครับ
หนีเอาชีวิตรอดแล้วก็ล้มลุกคลุกคลานแล้วนะตอนนั้น
เฮ้ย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 เอาไม่ครับเหรอ yes เอ้ยเว้ยเว้ยเว้ย
โดนยิงซ้ำอ่ะ จนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านเลยค่ะ
อู้对对个เลยเด้เออที่เอ้ย
ที่ปากซอยเทศบาล
มันรู้ชื่อผมได้ไงอะ
แปด
ที เจ ทีเจสองห้าเจ็ดเฮ้ยมันรู้ได้ไง
ตำบลเกาะจันทร์อำเภอเกาะจันทร์ที่จังหวัดชลบุรีเนี่ยผู้ชายที่ใส่เสื้อเขียวกางเกงขาสั้นขาวเนี่ยนะคือร้อยตรีนพชัยชวดนุชอายุหกสิบเอ็ดปีคือคนเป็นพ่อนะ
ตามมา ตามมาไอ้หนู เฮ้ย เอ็น พี ซี คือสร้างเออมันรู้ชื่อ
จากร้อยตรีฝุ่น ฝุ่นหรือสิบตรีปริชวัฒน์ชวดนุช
เออเดี๋ยวจะจุดไฟก่อนนะ
ลูกชายวัยสามสิบปีเนี่ยรัวยิงจ่าน้อยแล้วก็ได้ยินเสียงไหม
อะไรนะ เฮ้ยยังเหมือนไหมครับอ่ะ
ยิงหัวได้ยินเสียงตะโกนแบบนี้ตลอดเวลาเลยรวมถึงมีเสียงที่บอกว่ามึงเก๋าเหรอแล้วก็มีเสียงปืนรัว
อ๋อให้เขาเข้าไปก่อน จะตามมานะทีเจ ไม่อ่านไม่ออกอะทีเจทีเจสองห้าเจ็ด
เนี่ยค่ะ สุ
วี What is นี่ไง Is my car ถ้าเรากดตรงนี้สตีฟจะออกมานะแต่
กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะตำรวจสภเมืองบ่อไพรเนี่ยก็ไปตรวจสอบ
เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อย กดทีหลัง
ศพของจ่าน้อยเป็นทหารปลัดเกษียณเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ริมถนนน่ะ
เออเข้าได้ไหม ไม่ได้ เราจะเล่น Minecraft อยู่เลยเอ็น
สภาพศพเนี่ยนะ
พี ซีเอา
จ่าน้อยโดนยิงที่อกซ้ายนัดหนึ่งกลางหลังนัดหนึ่งใต้รักแร้ซ้ายเนี่ยทะลุต้นแขนซ้ายอีกนัดหนึ่ง
แต่หน้าเฉย เฮ้ย เขาไม่ได้ละคันเอ้ยเอ็นพี ซีเขาทำอะไรอะ
แล้วขมับอะค่ะ
โอ้โหเขาต่อยต้นไม้หรือว่าใช้พลัง
ทะลุหัวอีกหนึ่งนัด สี่นัดอะที่จ่าน้อยโดนยิงอะอาจารย์ว่ามันมีหนึ่งนัดที่มันเข้าหัวจริงๆที่พ่อพูดนั่นแหละว่ายิงหัวยิงหัวเออ
เอออะไรนะ ไซตามะเนี่ยฮะ ต่อยทีเดียวต้นไม้หายโอ้โหไม่ก้อน ไม่อยาก อยู่ใกล้มากเลย
แล้วตอนไปตรวจสอบในพื้นที่ที่เกิดเหตุนะคุณเจอพวกปลอกกระสุนตกอยู่สาม
มา เดี๋ยวเปิดประตู ให้สตีฟออกมาเลยดีกว่าโอ้
เปอร์ ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานทีนี้มันมีความคืบหน้าค่ะเพราะว่าช่วงตีสามที่ผ่านมาเลยนะตำรวจสภ.
สตีฟออกมาฆ่าไอ้นี่หน่อย <laughs> สตีฟจะออกมาแล้วก็ถือดาบนะครับ
บ่อไพรเนี่ยไปรับตัวในฝุ่นในฝุ่นก็คือลูกและร้อยตรีนพชัยก็คือพ่อตามหมายจับร่วมกันฆ่าผู้อื่น
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
พ่อลูกคู่นี้หลังจากยิงจ่าน้อยแล้วหนีหนีไปต่างจังหวัดค่ะตำรวจก็ตามแหละกดดันทุกวิถีทาง
เอ้ยหวัดดี หวัดดีสหายโอ้
หมดทางหนีแล้วไงติดต่อญาติติดต่อทนายบอกให้ญาติบอกให้ทนายเนี่ยพามอบตัวกับตำรวจที่สภ.เมืองนครนายกหน่อยก็มอบตัวตั้งแต่สามทุ่มเมื่อวานนี้นะคะ
my goodness ดิ้งติ้งติ้ง ติ้ง เดี๋ยวฟังเสียงเพลงอันนี้ไม่น่าจะจะติดลิขสิทธิ์
แล้วจากการสอบสวนเนี่ย ทั้งสองคนก็ไม่ได้อะไรนะ
คิดว่าน่าจะติดลิขสิทธิ์อ่ะ โอ้ดูแบบ horror อีกแล้ว เมื่อกี้มันไม่ได้ horror แต่เนี้ย horror ก็ เกี่ยวมันคล้ายๆ Backroom นะแต่ไม่ใช่ Backroom อืม นี่สัตว์ประหลาด นะครับพ่อ ว้าโอ้ยโอ้ เตอเดอเดอเตอเตอเดอโอ้ เอ้ยมันมีมินี่ไปเนี่ยไอเตอเดอเดอเตอเตอเดอเดอเตอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้อะไร โอ้ยเฮ้ยตัวนี้ผมรู้จักผมชอบมันน่ากลัวดิเฮ้ยเฮ้ยเกือบมันกินผมแล้วว้าเฮ้ยเตอเดอเดอเตอเตอเดอเดอเตอ ตุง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  ตุงตุงโอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้โอ้โอ้ ตัวดิวดิวติวตีดิวดิวติวหวัดดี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  ตัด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 อ้ว ตะเริดเริด ยันติลิขสิทธิ์ โอ้กด F ผมเคยเล่นในคอมนะ มันกดผมอะเคยกดตรงเนี้ยมันจะเร็วขึ้นอะแล้วเวลาเราวิ่งมันก็จะเร็วขึ้นไง มันต้องเล่นในคอมในเกมเนี้ย แล้วมันพิมพ์ใหญ่เลยนะ ผมเคยเล่นละ ในคอมอะผมก็มีคอม เฮ้ ยอุ้ยอาจจะเย็นทุกคนอาจจะอ้วกแตก อ้วกแตกนะครับอ้วกแตกไอ้ช็อตตายเนี่ย โอ้ยฝืย เฮ้ยคนไทยคนไทย โอ้ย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  อันนี้อะไรเนี่ยโอ้
ไม่ร้อนเหรอลูก อืม มันไม่ดม
สวัสดีโอ้ my โอ้ my god บวกแต่ โอ้เห็นหน้าคนยิ้มด้วยอ่ะ รู้ฉันติดเชื้อไอ้เบอร์เบอร์ไปแล้ว คือยังลงมั้งแต่เบคอนเนี่ยยิ้มตลอดเวลานี่ก็ยิ้มตลอดเวลา แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเจอเจอเรื่องอะไรน่ากลัวน่ากลัวมันก็ยิ้มตลอดเวลา แต่งั้นอ่ะโอ้ my god เอ้าลืมไปซูมไม่ได้ พี่ครับดูหน้าผมหน่อยรอไหมโอ้ชิเลโอเคขอบคุณ โอ้ ขอบคุณนะครับที่ชมผมโอ้ไม่เป็นไร เอาคุณหล่อไม่เอา ว่าด้วยเฟยกี้ฟ้า เออวันดีพี่วันดีผมขอ ผมขอตังค์ เออ ผู้ชายที่สูงผู้ชายที่ได้กึบหน้าครบไม่ใช่หน้าหน้าถูกแล้ว พี่เดีย ไม่เอาไอ เบมขอตังค์พ่อแม่ไอดีกว่า เบ๊ะ อู้มันตามตูดมาไม่หยุดเลยอ่ะ What? โอ้บักกาชจุบจุบชื่มนี่แล้วขึ้น โอ้ไกลไอ้นี่ด้วย เออไปครับผมจู้เก่งอ่ะโอ้ไม่ก็เออ มันสปีดตัวเอง โอ้มันตามคนอื่นอยู่ พี่ขอพี่ขอผมขอตังค์เออหนึ่งบาท หน่อยขอเฮ้ยดีอ้อ ได้ไม่ทันโอ้น่ายิ้มอ่ะ โอเค เอออยู่ใต้โต๊ะน่าจะดีกว่านะ เพราะว่ามันเก็บเสียงได้เฮ้ยชืบอ้อตาย กดไม่ทันอ่ะพี่นก โอ้ยอะไรเนี่ยอุ้ย เกินปุยมุย เออ โอ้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  โอ้ โอ้ตายตายตายแน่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  เออ โอ้ตายแน่ตายแน่เออโอ้ยเดือดสปีด ตายแน่ตายแน่หวัดดีพี่ครับมาแล้วลุงจ๋าชดโกโกวาโอ้ยอาจารย์ โอ้ย เมื่อกี้ ไม่รู้ตัวโอ้ย เล่นในคอมมันลำบากนะ เออเล่นคอมมันก็ลำบากนิดเดียว ผมลมเสียงคอมแล้วไง เดี๋ยวมันจะนี่จะ speedrun ให้ดู ตื้อดื้อ ผมจะร้องเองไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะเสร็จแล้วก็เสร็จลงไม่เสร็จ โอเคมา เริ่ม ดื้อดื้อ โอเคห้ามอย่างนี้ใช้เล่นห้ามเข้า safe zone ถ้าเข้า safe zone คุณแพ้ แต่ตายแล้วเข้า safe zone ได้ safe zone เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย ห้ามเข้า safe zone เด้อ วันนี้มาแล้วลูกจ้าเธอก็ว่าที่หนูอยากได้ก็ว่าที่หนูอยากใส่ก็เฮ้ยมันเกิดตรงนี้อ่ะ โอเคเริ่มใหม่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  เอ้ย มามามา อ่ะก็มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับเออ โอ้โหอย่างเท่เฮ้ยเอ้ยมาแล้ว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 เข้า safe zone ห้ามเข้า safe zone เพราะเรากำลัง speedrun อยู่ วะเอะเอะเอะวะ มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่รู้อยากได้ อยากได้ไหมลูก พอซื้อชุดโกโกวามาที่เรียบร้อยแล้วลูก มา เต็ม โอ้เพื่อนลากมาทำไมเนี่ย โอ้โหตามติดตูดมาไม่หยุดเลย เฮ้ยพี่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 ขอคุณคุณ เฮ้ยมันตามมาไม่หยุดเลยมันตามตื่น โอ้ เต็มเต็ม เฮ้ยผมยังไม่เข้า safe zone เลย แต่มัวเล่นอยู่เนี่ยเออมามามาเอาจริงละมา โอ้ยอย่างเท่เมื่อกี้
คือชาวบ้านเขาบอกว่านี่เดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยก็จะมาก่อเหตุแบบนี้อีกหรือเปล่าเลยมาร้องกับนักข่าวนะคะเรื่องนี้ค่ะทางสารวัตรเวรสอบสวนที่สภนาดีเนี่ยบอกว่าจริงๆนำ
เปิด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 ไม่ได้
ศาลกบินบุรีแล้วก็แจ้งข้อหา
หวังว่ามันยังไม่มานะ
กระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน
เดี๋ยวรอมันมาก่อน
แล้วก็พรากเด็กไปเสียจากบิดามารดา
มาดิมาดิมามามา มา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 เจอเล่นจูให้ดู
ต้องหานะแล้วก็ได้
มาเพื่อนมามามา มา
เดี๋ยวต้องรอผลการตรวจร่างกายของน้องวัยสิบสามปีจากแพทย์ก่อนยืนยันว่าน้องน่ะถูกล่วงละเมิดจริงหรือเปล่านะคะทีนี้ภรรยา
มา ครับ มาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว
ว่าไงรู้ไหม จริงๆสามีมาขอหลับนอนด้วย
ไม่มาเหรอ
ฉันน่ะไม่ยอมฉันเหนื่อย
เออมาใกล้ๆมันก็หล่น
ก็เหนื่อยแล้วทีนี้ผัวก็เลยไม่ พอใจออกจากบ้านไปมารู้ตอนเหมือนกันว่าผัวไปก่อเหตุกับหลานเสียใจมาก
เฮ้ย หาย โอเคต้องเริ่มใหม่เพราะว่าตอนแรกมัน หน้าจอมันหันไม่ได้อ่ะอืม มา ชุบ speedrun speedrun เอ้ยเอ้ย เริ่มใหม่เริ่มใหม่ speedrun ละอ่ะจะไม่เล่นโอเคจะไม่เล่นแต่ล่ออะไรอย่างเงี้ยได้
สุดเมื่อนะคะอย่าง
โอเคมา มามามาเดี๋ยว
ลงไปในน้ำตอนแรกที่คุณผู้ชม
มามา โอ้ยตายเอาใหม่ โอเคเขาเนี่ยจริงนะ เจ้า เจ้าผีปีศาจ ฉันมาแล้ว ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจ จงกับนรกเน็ตมีไม่ใช่ปีศาจว้าน ชึบ
เหมือนกันแต่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่พบตัว
ชึบ
แล้วไปพบเอาช่วงตีหนึ่งของวันเสาร์ห่างจากจุดที่ไปพบหลานชายเนี่ย
มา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 เร็วชึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
เพื่อนบ้านที่เขาอยู่ในเหตุการณ์
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมันจะใช่เฮ้ยเฮ้ย นิ้วมือ รู้ได้ไงอะเมื่อกี้
ปู่ผู้เสียชีวิต
โอ้โอเคใหม่หน้าปกมันเป็นข้าวเพชรผมก็เลยเข้ามานะครับ
อันนี้เป็นภาพในรถตอนที่กำลัง
ก็
หัวใจเลยนะคะแต่ก็ไม่ทันน้องเสียชีวิต
จำได้จำได้
พ่อเล่าให้ฟัง
เอ๊ะตัวอะไรเนี่ย
ไปกับเพื่อนนะแล้ว
ข้าวเพชรเหรอเนี่ย
สาวไปเพื่อน
หัวข้าวเพชร
ก็ไปกันหมดอะไปกันทั้งหมด
มาแล้วลูก
คนค่ะมีผู้ใหญ่อีกผมกับเพื่อนก็รวมเป็นหกคนไปน้ำตกสาวน้อยที่ประจันตคามปราจีนบุรีผมกับ
เอาเลยลูก
ดื่มกันอยู่ตรงนั้นอะ
ข้าวเพชรลูกพ่อ
ทีนี้ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าลูกผมหายไปตอนไหนนะ
เออ
เนี่ยนักท่องเที่ยวคนอื่นนะเขาช่วยกันตามหาร่างของลูกผมอยู่ แล้วรู้ว่า
แม่เหมือนกันใช่ไหม
น้ำเอาร่างขึ้นมาตอนนั้นน่ะปั๊มหัวใจแล้วนะปั๊มหัวใจเท่าไหร่
เอาแบบเดินก่อนนี่แบบนี้
เจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกว่าน้องน่าจะจมน้ำไปแล้วสักครึ่งชั่วโมง
เอ้าจูเดต
เกิดเหตุจน
What?
ส่งโรงพยาบาลอ่ะสุดท้าย
อ้าว อ๋อ ต้องกระโดดโดนไอ้นั่นเหรอ
คุณผู้ชมทีนี้เนี่ยแม่ค้าที่ขายของ
อ๋อ ชึบชึบยุย เออ เหมือน
ของน้องเขาเห็นว่าน้องหายไปก็ไปตามหาก็เอาร่าง
มามา
เขาบอกว่าตอน
ชึบ
เด็กขึ้นมาเนี่ย
ชึบ
ยังไม่เขียวนะแต่ขาเนี่ยเกร็งหมดแล้ว
เออ
เห็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายาม
อุ้ย อ่ะใช้ชิปล็อกก็ได้
ส่วนพ่อเอง
เอาชิปล็อกใช้ได้ ชึบ
ไปนานแค่ไหน
อ๋อไม่ได้
พ่อนั่งอยู่ข้างบนค่ะ
โอเค เปลี่ยน map ดีกว่า
ที่แม่ค้าบอกว่ามัน
เอาแบบอืมโย
แล้วก็ตรงที่ตื้นก็คาดว่าเด็กอะคงไม่รู้ ซึ่งเอาจริงๆแล้วควรจะต้องใส่ชูชีพหรือห่วงยาง
อ่าน่าจะได้
ต้องมีผู้ใหญ่คอยเฝ้าดูตลอดนะคะ จะได้ไม่เกิดเรื่องแบบ นี้ค่ะ โอ้พ่อค้าก็บอกว่าเนี่ยนะคะ
เออ
พ่อค้าแถวนั้นอีกคนนึงก็บอกได้ยินเพื่อนร้องบอกว่า
นั่นไง
ขึ้นจาก
ยาบิโอออฟดู
คนเดียวคนเดียวที่ยังไม่ได้ขึ้น แล้วสุดท้ายก็กลายมาเป็น
เอ้ย มันจะถึงเนี้ย
เพื่อนเพื่อนเขาอยู่แล้วบอกว่ามีน้องมุดลงไปแล้วก็ไม่โผล่ขึ้นมา
เออ
ทีนี้พวกคนบอกพวกเล่นน้ำเขาเลยลงไปงมดู งมไม่ถึงสิบนาทีนะครับ ขึ้นมามาไว้ตรงนี้
ช่วยกระโดดได้
ไปก็ปั๊มแต่ว่า
เออ
ไม่ได้สติ เอาขึ้นมาคือพ่อก็เมาไม่รู้เรื่อง
อยากดูในน้ำมันมีอะไร
มีแอ่งที่ว่า
เอ้ย
ตื้น
ลิ้น
ที่ลึกบางทีเด็กเขาไม่รู้
เอาหายด้วยฉุบ
เจ้าของ
แหวะ
เจ้าของเจ้าเจ้าของที่
โอเคไม่เอาดีกว่าแบบนี้
ต้องมีชูชีพ
ไม่มีแบบไหนที่เออไหนลองเปิดเสียงสิ ไม่มีเสียง ที จะเป็นแบบยากก็ได้อ่ะเดี๋ยวทู เออ หนึ่งก่อนหนึ่งก่อน โอ้โห ชึบชึบชึบ จีด จีดจีด ชึบชึบชึบ ทิ้งทิ้ง ทิ้งทิ้ง โอ้ let's go อืม มา
เออมันเหมือนไปเลย
เออเบียร์
มันบอกเติมได้ได้ เติมให้
มันกินข้าวไปด้วยแล้วก็ มาเอาตัวเล็กก่อนเออ
คุณพูดมาขนาดนี้เนี่ยก็ต้องถามก่อนนะถ้าเราจะรู้หรือจะเชื่อได้ยังไงคะว่า Honda Wave
เออเอ้ยมีเสียง เหมือนในเกมเลยมีเสียงเสียงเดียวกันเลย ก็มาดิครับ เอ้ย ต้นอะไร ชึบชึบชึบ ชึบ อ๋อห้ามโดน
คนไทยมาขี่เวฟ save ตังค์กันหน่อยละกันค่ะเพราะว่า Honda Wave
เป็นยังไง เป็นยังไง
น้ำอ่ะ
เยี่ยอร่อยมากๆป่ะ
ปลอดภัยความประหยัดแรงทน
ไข่เจียวอันไหนอร่อยอีก
ที่จะมาช่วยพี่น้องคนไทยช่วงน้ำมันแพงแบบ
ไม่นอกจากไข่เจียวอ่ะ
ช่วงนี้ต้องไปของที่ท้ายวันนี้ น่ารักของที่เขาเรียกกัน ที่เขาเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Sugar Rider ตอนนี้หลายคน
โอ๊ย
น่ารักปะ
หน้าท้องมันมีกระเป๋าหน้าท้องแล้วมันบินได้ด้วยแต่คุณลองดูว่า
ดูเลย
เขามุดอะไรมุดหาอะไรอยู่ในหัวเจ้าของไม่รู้ค่ะ
ฮึบ
น่ารักดีค่ะเขาบอกว่าเจ้าตัวนี้ชื่อน้องเขมือบแต่จริงๆมีพี่น้อง
ฮึบ
มันเล็กจังอ่ะ
น้องขย้อนหรออุ้ยตายแล้วเดี๋ยวไปดูความน่ารักนี้กัน
ดูที่หัวคนอ่ะ
เราทั้งสองคนพร้อมทีมข่าว
อือหือ
ลาล่าและขวามือลาไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ
อือหือ อืม อืม อือหือ โอ้เออยากจัง อืม อืม
อืม
อ๋อ
พี่เอิร์ธอยู่
อือหือ
รวมไปถึงแฟนนางงามเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากรี๊ดคอแตกกับ Miss Universe คนใหม่สาวสวยผู้เติบโตท่ามกลางกองขยะจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันค่ะ
ค่ะต่อไปต้องเรียกเชอรี่ว่าเชอรี่เสือหรือเปล่า
เชอรี่
เออ
เสือ
เออค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าข่าวแรกนะคะเมื่อวานเนี่ยตกอกตกเนี่ยค่ะแล้วก็แคปชั่นน่ะ
โอ้กุมขมับเลยเนาะ
เราตกใจตรงแคปชั่นเนี่ยค่ะบอกว่าอาส่งใจไปรัวๆโดนขโมยขึ้นบ้านเสียเงินเป็นสิบล้านสู้ๆนะคะพี่แอนเนี่ยหน้าเหลือสองนิ้วเลยอะไรแบบเนี้ยเราก็ตกใจเอ้าทำไมไม่รู้เรื่องเลยอะเพิ่งเจอพี่แอนนะคะหลายคนก็แสดงความคิดเห็นเนี่ยเป็นห่วงแล้วก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะส่งกำลังใจให้พี่แอนเยอะมากดาราทั้งวงการค่ะคุณผู้ชมคือทีมข่าวของเราก็พยายามติดต่อทั้งพี่แอนนะคะแล้วก็ผู้จัดการส่วนตัวพี่แอนเราพูดชื่อได้เนาะก็คือไม่รับสายเลยแต่พี่เกียรติเนี่ยก็เล่าให้ฟังพี่เกียรติชัยเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเล่าให้ฟังว่าจริงๆมันเกิดเรื่องมาสักพัก
เอ้ย มาแล้ว
ขอแกะรอยก่อนค่ะพอแจ้งความปุ๊บ
อืมเออ
สองวัน
เริ่มเกมเลยเหรอเนี่ย
แจ้งความยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองวันวันที่ยี่สิบสามจับแล้วคุณผู้ชมจับกุมคนร้ายได้แล้ว
ต้องสู้อะไรสู้ เพื่อนเหรอ
คือเหมือนปล่อยให้ตายใจไปก่อน
นะคะ อืม
เออ
ข้อมูลเบื้องต้นเน
เพิ่งเอาไปขายเนี่ยเกือบหมดแล้วอ่ะ
สาวคนสนิทของพี่แอนค่ะ
อ๋อ
ผู้ช่วยเลขาเนี่ยแหละค่ะอยู่ในกองละครนี่แหละเออนะคะ ซึ่งจากการสอบปากคำเจ้าตัวยอมรับนะคะสารภาพว่าสาเหตุที่ขโมยไปคุณผู้ชมฟังนะ เกิดจากการติดพนันออนไลน์ คือเรื่องนี้คือตกใจมากจริงๆเราก็เราก็เช็คเนาะส่วนตัวก็คือรู้จักหมดเวลาไปกองก็รู้จักคนในกองอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็ก็คือว่าไม่ใช่ผู้จัดการส่วนตัวของพี่แอน แต่เป็นคนที่ทำงานในกอง แล้วคนคนนั้นน่ะ คือส่วนตัวพี่ว่าพี่น่าจะคุ้นหน้าแต่พี่ไม่รู้ว่า
โอ้โห
แต่คนที่ใกล้ชิดเลยอ่ะไม่ใช่พี่ส้มอะไม่ใช่
เขาได้รับโทษตามกฎหมายแล้วกันนะ
อ่ะรอแถลงข่าว
ใช่แล้วค่ะแหมตกอกตกใจแทนพี่แอนนะ แล้วก็เสียใจด้วยเพราะอะไรคนไว้ใจ
ตัว
โอเครู้สึกไม่มีอะไรเลยละ บ๊ายบาย เอามาละ